สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาสอนนะครับวิธีการเปิดดูวิดีโอติวจากโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าท่านติวนะครับ อันนี้เราเข้าไปที่หน้าจอนะครับ หน้าจอมือถือนะคือมีหลายคนบอกว่าของติวเตอร์เนี่ยนะดูยากนะเว็บไซต์ VOD ท่านดูนะครับว่าถ้าท่านไม่มี Google Chrome นี่ Google Chrome คือตัวนี้นะ ตัวที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้ อันนี้เขาเรียก Google Chrome ที่เป็นกลมๆ แล้วก็เนี่ยมี 3 สีแดงเขียวเหลืองเนี่ย ถ้าเราเข้าจากตัวนี้เราจะเข้าดูได้ง่าย บางท่านบอกว่าไม่มีตัวนี้ ถ้าไม่มีตัวนี้ท่านไปดาวน์โหลดจาก Play Store นี่ไอตัวสามเหลี่ยม ท่านไปดาวน์โหลดอันนี้มานะ ท่านค้นหา Google Chrome อย่างเนี้ยปุ๊บ พอดีอันนี้มันมีแล้วมันก็ไม่ขึ้นว่าให้ดาวน์โหลด แต่ว่าถ้ามันก็เป็นขึ้นว่าเปิดโปรแกรมนะเปิดแอปพลิเคชันนะอันนี้เมื่อกี้เข้าอยู่ไงติวเตอร์เข้าอยู่มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะถ้าสมมุติว่าติวเตอร์ไม่ได้เข้าอยู่ใช่ไหมสมมุติติวเตอร์ออกจากระบบ ออกจาก Google Chrome เนี่ยหน้าตาของ Google Chrome เนี่ยนะหน้าตาของมันแต่แรกแต่เดิมเลยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นักศึกษาเปิดมาเนี่ยนะนักศึกษาเปิดมาปุ๊บนี่พวกเราเปิดมาหน้ามันจะเป็นอย่างนี้เลย Google Chrome ท่านก็ไปเข้าที่ตรงนี้นะแล้วก็พิมพ์ว่า vod.in.th นะพอดีอันนี้เราเข้าไว้แล้วเราก็คลิกเข้าไปเลยนะฮะพอคลิกเข้าไปเนี่ยถ้าจะเจอ3ขีดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย3ขีดอยู่ตรงนี้นะนิ้วผมมันใหญ่ ท่านก็กดเข้าไปที่ 3 ขีด มันก็จะให้ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบ ถ้าท่านลงทะเบียนคอร์สเรียน ซื้อคอร์สเรียนเสร็จแล้วอ่ะท่านมี password username ใช้ท่านก็ไม่ต้องไปลงทะเบียน ท่านก็เข้าสู่ระบบได้ ถ้าท่านเข้าสู่ระบบได้มันก็จะเป็นอันนี้นะของติวเตอร์ก็เป็นชื่อเว็บไซต์ติวเตอร์มีแล้วนะติวเตอร์มีuser ก็คืออีเมลกับ password แล้วนะติวเตอร์ก็กดเข้ามาได้เลย ทีนี้หน้าของติวเตอร์มันเป็นหน้านี้นะมีเพื่อนๆที่เรียนอยู่ 168 คน ติวเตอร์ก็จะกดที่ตัวนี้ แต่พวกเราเข้าไปพวกเราจะไม่ได้เข้าหน้าอย่างนี้ พวกเราเข้าปุ๊บมันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะพอกดเข้าสู่ระบบ มันจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนี่ติวเตอร์ขอย้อนให้ดูนะนี่ย้อนให้ดูนะย้อนให้ดูตอนก่อนจะเข้าสู่ระบบนี่หน้ามันเป็นหน้าเข้าสู่ระบบ หน้าเข้าสู่ระบบมันเป็นหน้านี้ เดี๋ยวพวกเราดูนะนี่ออกจากระบบก่อนเดี๋ยวเข้าให้ดูใหม่ เวลาท่านเข้าสู่ระบบเนี่ย ท่านคลิกไปเรื่อยแหละนะ เข้าสู่ระบบจิ้มตรงนี้ใช่ไหม เมื่อท่านใส่อีเมล ท่านใส่ password ท่านสามารถจะกด remember me ก็คือให้มันอยู่ตลอดไม่ต้องออกได้ นะครั้งหน้าไม่ต้องใส่ใหม่ แต่เวลาท่านใส่อีเมลกับ password เสร็จแล้วเนี่ยก็คลิก remember me ด้วยก็ได้ หรือจะไม่คลิกก็ได้อย่างติวเตอร์ในติวเตอร์ไม่คลิก แต่อันนี้ติวเตอร์บอกแล้วใช่ไหมว่ามันบันทึกไว้ให้แล้วนะติวเตอร์เข้ามาปุ๊บนี่ก็กดเข้าสู่ระบบมันจะเข้าแบบนี้เลย ติวเตอร์กดไปที่หน้าหลักนะหน้า home ของเว็บไซต์ VOD มันเป็นอย่างนี้ นะติวเตอร์ก็กด3ขีดตรงนี้ แล้วติวเตอร์ก็ไปที่หลักสูตรของฉันจิ้มเข้าไป หลักสูตรของฉันจะเจอหลักสูตรที่ท่านสั่งซื้อ ท่านจิ้มเข้าไปอีกทีนึง คึบเข้าไปกดเข้าไปเลยนะ ท่านจะเจอหน้าแบบนี้ พอหน้าแบบนี้ปุ๊บท่านกดที่เนื้อหาหลักสูตร บางทีมันไปขึ้นภาพรวมไปขึ้นเป็นประกาศอะไรอย่างนี้ท่านไปดูเนื้อหาหลักสูตร นะพอเนื้อหาหลักสูตรท่านจะเจอคอร์สโอเยอะแยะมหาศาล ท่านจะเลือกเรียนอันไหนนะท่านก็เลือกเรียน ภาคทฤษฎี 60 ถ้าท่านเรียนภาคปฏิบัติ ท่านก็ไปคลิกภาคปฏิบัติ 59 เดี๋ยวมันอัปเดตเป็นปฏิบัติ 60 กับทฤษฎี 61 นะคอร์สมันก็จะเพิ่มขึ้นอัตโนมัตินะสมมุติว่าถ้าท่านไม่คลิกเนื้อหามันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเราดูทฤษฎี 60 แล้วจิ้มเข้าไป เราก็ดูวิดีโอครั้งแรกเราก็กดเวลากดอย่าไปกดที่อื่นให้กดตรงไอคอนตรงนี้ ไอ้กลมๆที่มีสามเหลี่ยมข้างในด้านหน้าดูใหม่นะดูใหม่นะนี่ดูใหม่นะ นี่ ดูคอร์สใหม่ ปึ๊บ กดตรงนี้นะที่กลมๆคำว่าวิดีโอตรงนี้นะคำว่าวิดีโอนะกดตรงนี้กดเข้าไป นะพอกดเข้าไปปุ๊บท่านจะเห็นเลยว่าเอาละไอ้ติวเตอร์หัวเหม่งนี่มันพูดแล้วนะแต่มันยังไม่มีเสียงนะเป็นเสียงรถแห่แทรกมา เราก็กดลำโพงตรงนี้เนี่ย กดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลื่อนเสียงขึ้นไปเอากดยังไม่ได้อีกเอากดไหม เลื่อนขึ้นไปเลื่อนเสียงขึ้นไปยังไม่ได้อีกกดมาอีกได้แล้ว
การสอบภาคทฤษฎีแล้วก็สอบภาค
คือในมือถือเนี่ย
ปฏิบัติ นะครับ วันนี้เรามาเรียนนะครับในส่วนของการ
ปุ่มมันเล็ก มันจะกดยากหน่อยท่านอย่าเพิ่งท้อใจ
สอบภาคทฤษฎีนะครับ มาติวให้ได้เนื้อหานะครับเกี่ยวกับการสอบภาคทฤษฎี
นะ ถ้าท่านตรงนี้แล้วยังไม่มีเสียงแสดงว่าเสียงมือถือท่านเนี่ยมันไม่ดีท่านก็ไปกดปุ่มเพิ่มเสียงมือถือของท่านเอง
สิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับ หรือว่าท่านจะได้ไปจากการติวภาคทฤษฎีกับผมติวเตอร์หนุ่ยพรชัยแจ้งชัดนั้นก็คือว่า
อย่างเงี้ยดังสะใจไหม สะใจ นะชัดเจนนะ
เราจะได้เนื้อหานะครับของการเตรียม
ทีนี้เอาละ เราจะบรรยายวิธีการเปิดต่อเราก็จะลดเสียงมา ท่านสมมุติว่าบอกว่าโอ๊ยมันตัวเล็กไปเอาท่านดูเต็มๆเลย ท่านดูเต็มๆบอกยังเล็กอีกติวเตอร์ท่านไปกดมือถือ Android ของท่านนี่นะ ท่านไปกดให้มันหมุนอัตโนมัติ อย่างนี้ไม่หมุนอัตโนมัตินี่ท่านไปกดให้มันขึ้นสีฟ้า หมุนอัตโนมัตินี่ ถามว่าหมุนอัตโนมัติเป็นไงหมุนอัตโนมัติเป็นอย่างนี้ท่าน เวลาท่านหมุนโทรศัพท์ใช่ไหม ไอ้หน้าจอเนี่ยมันจะหมุนเลยเองเลยเนี่ยมันจะหมุนเป็นแนวนอนปรับหน่อยปรับหน่อยเอาละ เอา แล้วก็กดเล่นให้มัน ปึ๊บให้มันดาวน์โหลดใหม่นะ นี่เอานี่ สมมุติมันค้างอย่างนี้ท่านไม่ต้องตกใจท่านกดย้อนไป กดย้อนไปรอแป๊บนึงอย่าใจร้อนนะ ดูนี่ทฤษฎี60เนี่ย กดเมื่อกี้ครั้งที่1ใช่ไหมกดใหม่ เอาละติวเตอร์กลับมาแล้ว เพิ่มเสียงหน่อย
ใบอนุญาตให้เป็นทนายความนะครับ
ปึ๊บ กดให้มันเต็มหน้าจอนี
ในส่ว่นการติวแบบ ใบอนุญาตแบบรุ่นนะครับ ที่เรา
กให้มันไปตอน
สอบ
พูดถึงเนื้อหา
52
ติวเลยเอาเนื้อหาพูดถึงหนังสือบอกกล่าวทวงถาม
ศึกษาต้อง นึกในใจ เฮ้ยหนังสือฉบับเนี้ยใครทำ
นี่คือวิธีการเข้าดูทางมือถือ
จริงๆหนังสือบอกกล่าวทวงถามเนี่ย
สมมุติว่าจะดูวิดีโอไม่เอาตอนนี้แล้ว
เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยทำโดยสำนักงานทนายความท่านก็จะ
ตอนอื่น
หลงคิดไปกับผมว่า
กดย่อหน้าก่อน
อ๋อทนายความทำ
ออกไปหน้านี้หน้าหลักสูตรของฉัน ปึ๊บ ก็ใจเย็นๆมันเข้ามาปุ๊บท่านก็จะดูวิดีโอตอนที่เท่าไหร่ละท่านก็ไปเลือกดูเอาท่านบอกว่าดูของติวเตอร์ลุงมั่งกดตรงนี้ปุ๊บ ติวเตอร์ลุงมายังติวเตอร์ชาวใต้นะ แล้วกดไปเพิ่มเสียงให้ติวเตอร์ลุงหรือกดตรงนี้ก็ได้อันนี้ click to turn อันนี้
ขอ บอกว่าครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะคะสำหรับการติวภาคทฤษฎี
ติวเตอร์ลุงให้ตัวหน้าใหญ่ๆหน่อยเต็มๆจอหน่อยก็กดขยายจอ
รุ่นที่ 60 บอกเลยว่าปรนัยนะคะมีเนื้อหาหลายอย่างเลยที่ติวเตอร์ติดตามฟังคำบรรยายนะคะแล้วก็จะเอามาฝากให้กับพวกเรานะคะติวเตอร์ก็ยังเชื่อส่วนหนึ่งว่าข้อสอบเนี่ยยังไงก็น่าจะเป็นไปตามแนวก็คือที่เคยออกผ่านๆมานะคะ
เห็นไหม ง่ายๆนะ อันนี้ก็ เป็นวิธีการ พวกเราก็ลองดูนะครับอันนี้ก็ไม่ยากหรอก วิธีการเข้าหน้าจอ วิธีการเข้าดูก็แนะนำว่าให้เข้าผ่าน ตัว Google Chrome อันนี้นะเวลาท่านกดออกมาเล่นไลน์เล่นอะไรเดี๋ยวต่อไปท่านออกมาปุ๊บนี่ท่านเข้าไป Google Chrome ใหม่มันก็ยังอยู่หน้าเดิม ท่านจะไปเปลี่ยนเป็นเว็บไซต์อะไรหรือไปกดเข้าหน้า Google ท่านกดที่รูปบ้านรูปบ้านเนี่ยคือรูป Home Home เนี่ยคือว่ากดไปที่หน้าเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการดูเว็บไซต์นะดูวิดีโอติวผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับแนะนำให้เข้าที่ Google Chrome ได้นะครับ